กับสวัสดีกับช่องทาร้อยสิบไอด้วยนะครับ ที่ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ผมพามาทำกัดสีล้อนะครับ ของผมเป็นล้อสีทองนะครับ ผมกัดออกแล้วนะครับ ลืมถ่ายเริ่มต้นนะครับ ใช้ โซดาไฟนะครับ ถุงหนึ่ง ถุงละสี่สิบห้าบาทครับ ผมซื้อมา ถ้าใครอยากได้สีล้อเดิมนะครับ ไม่ต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนให้ยากนะครับ โซดาไฟกัดเลยนะครับเนี่ย ล้อหน้าเสร็จแล้วครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับ แล้วไม่ต้องมาด่าผมอีกนะครับ ว่าทำไมไม่ ไปเปลี่ยนล้อใหม่เลย ขึ้นซี่ลวดใหม่นะครับ คลิปนี้ผมก็ฝากถึง ไอ้คนที่มาว่าผมด้วยนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้าใจนะครับ ที่คนไม่มีตังค์ครับ ที่ด่าเขาบอกว่าเท่านั้นเท่านี้อะไรนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ แค่อยากเอาให้คนที่งบน้อยจริงๆครับทำ สำหรับคนแต่งรถงบน้อย ก็น่าจะเข้าใจกันนะครับ สำหรับคนงบน้อย ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ ผมไม่ได้ถอดยางนะครับ ลอกงี้เลยครับ ยางไม่เป็นไรครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ